Hello?
Peekaboo.
เห็นแตงกวาเหลืองๆเนาะ เดี๋ยวเอาไปทำพันธุ์ก่อน มันสุกแล้วแตง นี่เห็นบ่นอนนี่ก็พอดีกินไส้อันไปกินกับปน หลายหน่วยอยู่กำลังพอดี พุ่นน่ะต้องเอาเปาะเอาแปะอีก แต่วันนี้จะมาเก็บ มาเก็บไอ้ไอ้ที่มันสุกแล้วเนี่ย บักแตงบักทั่วเนาะเอาไปเฮ็ดแนวพี่น้องนี่เด้หน่วยนะเห็นบ่บักแตงข่อย พุ่นน่ะ นี่หน่วยหนึ่ง ซุ่มพอกินก็พอกินเนาะพี่น้องนี่หน่วยหนึ่งเห็นบ่ บัดนี้ซุ่มอันตะปอตะแปะขึ้นนี่ก็ยังหลายหน่วยอยู่พุ่นน่ะเห็นบ่ นี่หน่วยหนึ่งเห็นบ่หน้าเนี่ยเนาะ เออมันยังหลายเติบอยู่ พอได้กินอยู่หั่นละ มันสิหนาวแล้วล่ะเนาะ จักเดือนก็สิหนาวแล้วไปเก็บพวกนี้ไปเฮ็ดแนวไว้ มันก็อากาศเริ่มเย็นแล้วล่ะตอนนี้มาเช้าหั่นนะ มีมื้อนี่ละแดดนี่ซุมื้อก็เอ้ยอำซ้ำอำแซมมีเหมือนมีครึ้มอยู่ เห็นบ่ เพราะว่าสุปีเนี่ยมันไอ้ไอ้ตุลาเนาะมันหนาวคักกันหิมะตกกันคิดเบิ่ง มันหิมะลงซื่อๆดอกบ่ได้ตกอีหลีนะตกแบบลงมาหั่นนะ ตกไปปล่อยมา แต่เดือนหน้านี่ก็สิเริ่มแล้วบ้านข่อยน่ะเนาะ ข่อยว่าได้ไปปีนี้จักสิเป็นจังไดดอกหวา ก็ต้องท่าเบิ่งปีต่อปีไปนั่นล่ะมันก็บ่เสมอไปเนาะ ตั้งแต่ปีนี้ปกติมันสิเห็นพืชพันธุ์ข่อยงามๆมันก็ยังบ่งามมันก็ยังหนาวจนว่าลากมาฮอด เดือนใดล่ะ มันเฮาก็สิงามเดือนนี้หนึ่งเด้อนี่พี่น้องสวดส่วนทัศวานอีหยังก็ว่าไปเนาะ เฮาก็มีเดือน เดือนเดือนก่อนก็เดือนนี้ท่อนตัว เดือนก่อนปลายปีปลายเดือนแล้วก็มาเดือนนี้ มันแบบพอดีถือฝนมันก็ยืดขึ้นซื่อๆจริงอันที่จริงน่ะบอกมันสมควรสิงามหลายกว่านี้จนสิได้เก็บพืชผลแล้วเนาะสิได้เก็บไอ้ไอ้พันธุ์แล้ว แต่ปีนี้เห็นบ่อีหยังก็ล่าช้าเห็นบ่ บ่ได้เรื่อง แต่งามจะได้สูงอยู่ ย่างหาเก็บอันบักทั่วพี่น้อง บักทั่วกับพ่อไปเฮ็ดแนวแล้วล่ะ เฒ่าเบิดบักทั่วขนาดกินดูปานยังกินทุกมื้อบ่แม่นดูซ้ำดอก อันกิน กินยามมื้อเช้ากินกับป่นกับหยังหั่นเนาะบัดนี้ยามมาสวยมา ข้อยก็มากินกับอันขนมจีนบัดนี้ มันก็กินปากเดียวเนาะมันสิกินซ้ำใดเนาะก็เก็บเทื่อละหกเจ็ดหน่วยเท่านั้น มันถั่วฝักยาวเนาะมันก็ยาวก็พอดีอิ่มหั่นล่ะ บัดนี้ก็สิจงไว้อันบ่ลอกปอกแป๊กนี่เนาะมันใหญ่ทันได้ทัน มันก็มีอยู่แต่ว่าบ่ทันก็เลยมันอยู่ข้างในเอาบ่เบิดมื้อนี้เก็บไปกำบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง เอาซุ่มมันแก่หั่นนะเอาไปเฮ็ดแนวน้องอันนั้นพวกกินก็เอาเก็บไปกินแล้วมาเช้าเนาะอันนี้ก็เอาไว้แต่เฮ็ดแนว เมื่อไหร่มันกินบ่ได้แล้วเปียกมัน มันแก่มันก็ลอดสายตาเฮาเนาะ เก็บซุมื้อแต่ก็ลอดสายตาพี่น้อง หาบ่เจอ มันหลีมันแอบ บักแตงก็พอได้เฮ็ดแนวหน่วยเดียวก็เหลือเฟือนอกนั้นก็เอาไว้แต่กินกับป่น เหลือไว้แต่กินกับป่นหน่วยเดียวนี่เหลือเฟือได้อพี่น้อง มันหน่วยใหญ่แล้วก็อันมันเยอะเนาะ ข้างในเฮาตัดออกมันก็หลายเอง ขูดออกมันบอกโอ้โห เยอะแยะมหาศาลโลดเลยนี่ พ่อว่าสันเถาะอืมไว้ฮอดปีหน้าปีเฮือตัวนี้ แต่สำหรับเก็บปีต่อปี ปีกายนี่นะมันงามหลายจนว่าได้ใส่ตั้งหลายเข่ง ปีกายเนี่ย เทิงกินเทิงปล่อยให้เน่า หลายโพดหลายโพด ก็ยังก็ดีนั่นล่ะบ่แม่นหยังดอกก็ปลูกว่านไปซื่อๆหั่นล่ะนะ พอได้กินพอได้ประหยัดไปจักสามสี่เดือนเนาะก็ยังดีอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าก็ประหยัดไปสามสี่เดือน แล้วก็มีความสุขนำล่ะเราก็ปลูกกินเองเนาะ ออกกำลังกายไปนำคลายเครียดไปนำหั่นล่ะ พุ่นน่ะ ข้าวโพดก็ใกล้สิเบิดแล้วล่ะพุ่นน่ะ พอได้กินอยู่ข้าวโพด ข้าวโพดนี่หากินมื้อละสองฝักเด้อพี่น้อง รวมๆแล้วสิได้อยู่ประมาณห้าสิบฝักเนาะ กระเทิงแจกจ่ายหมู่นำแหน่เจ้าของก็กินแหน่ บัดนี้ก็สิเหลือแหน่เหลือต้นละสี่ฝักสามฝักสองฝักจั่งซี้ล่ะ เมื่อวานก็กินไปสองฝักมื้อนี้ทันได้เก็บอยู่ ซุมพอเก็บแล้วก็มีเนาะ เอ้า ระวังผึ้งตอดดังเด้อลูก นี่ผึ้งมันจะเอต่อยนะ ตอดหัวดังบวมเด้ ปีนี้มันก็ ปลูกบ่หลายคือปีกายเนาะ แต่หัน มันเฮาก็สิงามเป็นเดือนเดียวเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่างามอยู่เด้ งามส่วนมากกว่าปีกายอยู่เด้ล่ะ เอาเอา มันก็งามไปคนละอย่างเนาะมันบ่ต้นสูงปีกายนี่อันพวกอันพวกพันธุ์น้อยมันบ่สูงแต่พวกพันธุ์ใหญ่เนี่ยมันสูงคักปีกายงามหลาย ไม่ยังละจอด กาตัวใหญ่ใหญ่ ถ้าแม่นพี่จอดถ้าแม่นพี่แจ๊กนี่พี่แจ๊กเฮาเลยนี่พี่แจ๊กอยู่ในบ้าน จอดมันบ่เฮา ดูเด็กจะเข้าบ้าน ดูเด็กจะเข้าบ้านแล้วแม่ แม่ผมอยากเข้าบ้านแล้ว เคาะสิเคาะประตูสิ เขาเรียกพี่แจ๊คเร็ว อืม